กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ สุชาติจรูทองนะครับ หรือว่าเรียกว่าหยกก็ได้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มาพูดถึงพันธุ์อ้อยนะครับ ที่เราจะใช้ส่งเสริมในปีนี้นะครับ แล้วก็แต่ละพันธุ์นะครับมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับก็คือสำหรับชาวไร่ท่านไหนนะครับ ที่จะปลูกอ้อยในปีนี้นะครับ แล้วยังมองหาพันธุ์อ้อยไม่มีนะครับ หรือว่า ยังหาพันธุ์อ้อยที่จะปลูกในแปลงตัวเองยังไม่ได้นะครับ ก็ทางเรานะครับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับ หรือว่าฝ่ายบริการชาวไร่นะครับแผนกไร่บริษัทนะครับ ก็มีพันธุ์อ้อยนะครับที่เตรียมนะครับไว้ให้กับชาวไร่ที่ต้องการนะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับที่ จะขอจองพันธุ์นะครับก็คือ 1 เลยนะครับ ท่านต้อง add ไลน์ Official นะครับของทางโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าว่าหากทำไม่เป็นหรือว่าไม่ค่อยเล่นไลน์นะครับ ก็สามารถให้ นักส่งเสริมหรือว่านักสำรวจนะครับหัวหน้าเขตนะครับใกล้บ้านท่านนะครับ เป็นคนทำให้ก็ได้นะครับ ในส่วนพันธุ์อ้อยของเรานะครับ ปีนี้นะครับที่เราใช้ส่งเสริมก็มีอยู่ 3 พันธุ์หลักๆนะครับ ก็จะมีอู่ทอง 5 ขอนแก่น 3 แล้วก็ภูเขียว1นะครับ ซึ่งแต่ละพันธุ์ที่กล่าวมานี้นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างอู่ทอง 5 นะครับ อู่ทอง 5 นะครับเขาจะเหมาะกับ พื้นที่ที่เป็นดินทรายนะครับเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็พันธุ์นี้นะครับ จะเป็นอ้อยพันธุ์เบานะครับ อ้อยพันธุ์เบาคืออะไร คือพันธุ์ที่มันสุกแก่เร็วนะครับ เหมาะกับชาวไร่ที่ต้องการตัดอ้อยส่งเข้าหีบในช่วงต้นหีบนะครับ ก็คือให้แนะนำพันธุ์นี้เลยครับอู่ทอง5นะครับ แล้วมันเหมาะกับใครอีกก็คือเหมาะกับคนที่มีรถตัดนะครับ ก็ด้วยที่เขาเป็นอ้อยที่มีขนาดลำปานกลางนะครับ แล้วก็มีลำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันจึงเหมาะกับการใช้รถตัดนะครับสำหรับอู่ทอง5นะครับ ต่อมาก็คือขอนแก่น3นะครับ ขอนแก่น3ก็คือพันธุ์อ้อยที่เราใช้ปลูกกันมานานแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ รู้จากพันธุ์นี้ดีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับขอนแก่น3ก็มีเรื่องของโรคใบขาวนะครับที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าด้วยที่เราปลูกเข้ามาหลายปีนะครับ มันก็ทำให้เขาเริ่มสะสมโรคเริ่มอ่อนแอต่อโรคใบขาวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่าในส่วนของเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการที่จะเอาไปปลูกตรงนั้นตรงนี้คือเขาสามารถปรับตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะครับในส่วนของพันธุ์นี้นะครับ แต่ ท่านอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็นแหล่งระบาดของโรคใบขาวนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้เป็นพันธุ์อื่นดีกว่านะครับ ตัวนี้ สุดท้ายก็คือพันธุ์ภูเขียว1นะครับ พันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์ที่เราปลูกมาได้ 2 ปีแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคใบขาวมากนะครับ หลังจากที่ปลูกมานะที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ถ้า มองพันธุ์นี้นะครับมันจะเป็นพันธุ์ที่คล้ายๆกับ LK 92-11 เพราะว่าเขาใช้แม่ตัวเดียวกันนะครับลักษณะจะเหมือนกันเลยกับ LK ก็คือมันจะเป็นลำ อ้อยลำเล็กนะครับแล้วก็มีลูกเยอะนะครับและไม่สามารถที่จะปลูกในที่โคกที่ดอนได้นะครับถ้าปลูกที่สูงก็คือเขาจะไม่โตเลยนะครับอ้อยจะนั่งเลยนะครับเหมาะกับการที่จะปลูกที่ลุ่มมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของพันธุ์อ้อยนะครับที่เราจะใช้ส่งเสริมนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดที่ว่ามันลึกกว่านี้นะครับสามารถที่จะมาคุยกับผมได้อยู่ที่แปลงได้นะครับผมก็จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีสิ่งที่จะมาพูดประมาณนี้นะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ